โอ้สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคนนี่ค่ะมาซื้อกุ้งครับ มาทำกุ้งอบวุ้นเส้น อยากกินมาก อยากกินมากมาย นี่ บ้านเราก็มีกุ้งขาย กุ้งสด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 ๆเลย สดสดสดแค่ไหนถามใจดู อือหือแล้ว1 กิโลครับ จะไปทำที่บ้านพี่สาวพี่สาวทำให้กินทุกคน อยากกินอยากกิน อือหือ นี่ฮะ จัดการกุ้งเรียบร้อยนี่ครับ พี่เขาก็ นี่นี่ใส่กับ อบใส่กระทะ
ที่รักอ่ะไอ้เรื่องหมูมันไม่ค่อยเยอะ
เออต้องเอามันๆเยอะๆหน่อย
เหรอ นี่ครับแล้วก็ปรุงน้ำเส้น
อืม ค่ะ มีอะไรนะ มีพริกไทย มีน้ำมันหอย แล้วก็ซีอิ๊วขาวซอสปรุงรสซอสหอย
ปรุงเข้าไป
แล้วก็ใส่ซีอิ๊วดำ
เพื่อสีมันจะสวยงาม
ใช่เอาเข้มอีกไหมล่ะ แต่สีมันก็นั่น
อ๋อโอเคแล้วค่ะ
สวยแล้ว นี่ค่ะแล้วก็ตำรากผักชีกระเทียม ใส่น้ำมันงาเพิ่มความหอมด้วย
ที่ใส่น้ำนี่ เส้น
เรียงกุ้งเข้าไปครับ
เส้นน้อย
มันจะสวยงาม
แดงดีนะเนี่ย
นี่ให้แม่มากินนำ
ใส่ต้นหอมด้วยก็ได้นะถ้าชอบ
ใส่ได้ต้นหอมก็ได้ถ้าเกิดใครชอบแล้วก็ใส่
ขึ้นช่ายเดี๋ยวขึ้นช่ายใส่ทีหลัง
ขึ้นช่าย
เดี๋ยวมันจะเหี่ยว เป็นเพราะว่าเส้นตัวนี้มัน อะไรนะมันจะ
อืด
อืด มันจะไม่เหนียวถ้าใส่น้ำน้อยอ่ะ
นี่ครับ จะแซ่บครับ
ถ้าชอบสีเข้มก็ใส่ซีอิ๊วอีกได้นะ
ครับ เนี่ย
เอาสีเข้มมีไหม
ไม่ใส่แค่นี้ก็ได้
พอแล้วพี่
ประมาณสัก10 นาที
15 นาที
10 15 นาที 10 นาที ไปดูว่าประมาณนั้นอะ
นี่ครับ ใช่ นู่นนี่ค่ะทุกคน
เดี๋ยวค่อยใส่ไอ้ขึ้นช่าย
น่ากินแท้
พอดีน้ำยังฉ่ำๆอยู่
อะไรลูก
ชำชำชำโอ้แบบ น่ากินมากนี่แล้วได้กินแล้วกุ้งอบวุ้นเส้นแต่ว่าตูนใส่ต้นหอมด้วยชอบต้นหอมครับขอถ่ายรูปหน่อยพี่อย่าเพิ่งปิดปึ๊บโอเคนี่ฮะสีมือพี่สาวครับ
รอซ่อมมาชิมด้วยโอเค
ปื้ย น่ากินมาก เส้นแบบว่าเหนียวนุ่มมาก
เหนียวนุ่มมากเส้นอันเนี้ย
ปื้ย
ต้นสน ค่ะ
ที่รักชิม
โอ้ดูดู
อืม อร่อย
เป็นไง
หอมพริกไทยมาก
<laughs> เป็นไงพี่
เส้นนิ่มยัง เนาะเส้นนิ่มยัง ยังค่ะนิดนิด อีกนิดนึง อีกนิดนึง
นี่ไปกันชิม นี่เห็นพี่อยู่บ้านเฉยๆครับ
อืม
ทุกคนก็เลยว่า
ที่รักเผ็ดพริกไทยมาก
ให้พี่ทำอะไรให้กินหน่อย
พริกไทยแท้ที่มันไม่ได้
อย่างเงี้ย อ้าววันนี้คนรอกินด้วยนะครับ
เอาจานใหญ่มาใส่
มีคนรอกินด้วย มีคนรอกินด้วย โอ้ นี่จานใหญ่ๆเลยครับแบบมันต้องกินร้อนๆนะเมนูเนี้ยทุกคน มันต้องกินร้อนๆมีซีฟู้ดด้วย เหมือนน้ำจิ้มไก่เลยพี่ <laughs> ซีฟู้ดพี่
ไม่น้ำจิ้มไอ้อะไรนะเนื้อ
เหรอ อ๋อน้ำจิ้มเนื้อย่าง
แต่ทำเอง
ขี้เกียจตำน้ำจิ้มใหม่ครับทุกคน
ของพี่
ไป
ครึ่งกิโลอะ
สวัสดีค่ะ
อีกแยะท่านี้อีกแยะนาย
เอาไฮเซไฮ อุ้ยร้อนอยู่อ่ะ รอแป๊บนึงนะ
กุ้งอบวุ้นเส้น ไปกินที่ร้านอาหารนี่จานละ
ถ้าเป็นกุ้งแม่น้ำก็จานละ400-500ถ้าเป็นกุ้ง
เยอะนะ
กุ้งนิดเดียวเอง
แม่น้ำพันใหญ่ๆก็เนาะพี่เนาะตัวเดียว ถ้าตัวแบบตัวใหญ่ๆ
ตัวเอง
วิญญาณ
ก็เป็นพัน
เออ
กุ้งนะพี่
เลยนะ
เออ
นี่คุ้มเลยอ่ะ
เอาจานพี่นี่
ของพี่ไม่กินนะ
เดี๋ยวพี่มีอีกเลยเออทำใหม่
พี่ทำใหม่เหรอ ซิมสวัสดีครับ นี่ฮะพี่ทำให้กิน เห็นพี่อยู่เฉยๆไงเหมือนที่ตูนบอกอ่ะก็เลยแบบว่าพี่จะเหงา <laughs> พี่ทำให้กิน
ไม่ ไม่เหงาหรอก กุ้งสุกหรือเปล่าแพลว
สุกค่ะ
อือหือ
สุกพอดี
อืม อร่อยพี่
อร่อยไหม
อร่อยหอมพริกไทยมากอ่ะ
ใช่ไหมเผ็ด
วันนั้นพี่
เนาะ
อ้อมทำเป็นไง
ยังไม่ตามสูตรเท่าไหร่พี่ออมทำ โอ้โห
เขาใช้หม้อทำเหรอ
กระทะ
กระทะแบบเนี้ยเหรอ
ครับกระทะที่พี่เขาทอดไข่อะไร
อ๋อมันต้องใช้แบบนี้มันจะไม่ค่อยติด กระทะนะ เอาถ้วยมาใส่เปลือกหัวกุ้งดิให้แตงใส่เปลือกกุ้ง
ค่ะขอบคุณค่ะพี่
อ่า
เฮ้ยขอโทษ
คุณชอบกินวุ้นเส้นครับสายเส้น
ไม่มีโปรตีนอ่ะ ไม่ยอมเป่าเลย
มันก็ร้อนๆเลยพี่อร่อย
เส้นเหนียวอ่ะ
เส้นคือเหนียวนุ่มมาก
ถ้าไอต้องใช้พวกต้นสนหรือไอ อะไรนะไอ มังกรแล้วก็สายฝนนะโอเค มันจะแพงหน่อยแต่ว่ามันเหนียว
เผ็ดไหมคะ
อร่อยมาก
แล้วมันไม่อืดมันไม่เละนะ
อร่อยนะ
พี่ไปได้ทำ
แตง
เอาน้ำจิ้มไหม
ขายแบบเมนูเนี้ย
น้ำจิ้มไหมคะ
มีคนถามอยู่แต่มันแพงเขาบอกแพงเขาก็ขายไปทำเป็นแพ้กุ้งจะให้เขากี่ตัวล่ะ
อ๋อที่รักช้อนที่รักอยู่ตรงนี้ทำไมเข้ามาเยอะแท้
พี่ของพี่ไงที่หนูเอามาให้
เอออะ
เอาซ่อมที่พี่เอามาจิ้มป่ะ ใช่ไหม
อืม
พี่ก็ชอบกินเส้นเหมือนแกนะไม่ชอบกิน
ผมชอบกินเส้น
ทำให้เขาก็ไม่กินนะ
รสหอมรสไทยมาก
พริกไทยคือดีอ่ะ
อร่อยอร่อย
ใครพี่ซื้อมาบดเองตอนนั้นให้วุ้นบด กิโลตั้ง เท่าไหร่500 กรัม500 กรัม
อร่อยใช่ไหม
ไม่ลองไหนบอกจะใส่น้ำจิ้มไม่เราใส่เลยมันพอดีแล้ว
อืม พอดีไม่ต้องน้ำจิ้มอ่ะ
ลองแกะกุ้งแล้วก็จิ้มดูดิแกะ
อืมค่ะลองชิม
แกะวุ้นพี่วุ้น
เอาก็ชิมก่อนติดตัวนั้นนะแล้วค่อยพี่วุ้น
อืม
ให้เราชิมหัวเพราะว่า มันจะมัน
ที่มันกินสองตัวก็พอแล้วเดี๋ยวอ้วน เผ็ดร้อนมาก อร่อย อืม น้ำจิ้มมาอันนี้พี่ทำเอง
เออพี่ทำเองเปรี้ยวไหมเปรี้ยวนะ
หนูว่าไม่เปรี้ยวหนูว่าหวาน
เปรี้ยวหวาน หวานเหรอเปรี้ยวกินเปรี้ยว
หวานกินอย่างนี้โอเคเลย
อืม
ยากเลยเครื่องครบทำอะไรก็เหอะเพราะนั่นมันมีเครื่องใช่ไหมไอ้นั่นก็ไม่มีนี่มีไม่อยากทำ
มันดูเหมือนไม่เครื่องมันเยอะนะพี่
เออไม่ได้เยอะเรามีหมดแล้วอะ
อืม
อย่างเธอมันไม่มีอะไรเห็นไหมเธอจะทำไอ้หมูเต๊ะเครื่องอะไรเยอะเลยยังไม่มีมาเพราะมันทำขายมันใช้จำนวนเยอะที่เราจะทำกินอ่ะมันนิดเดียวไง
อืม
มันทำได้ แต่นี่อันไอ้นี้ก็ยังไม่มี พริกแกงก็ต้องไปซื้อ ของพริกแกงใต้ของใช้ของมัสมั่น
อืม โอ้ย
กินให้หมดกินไม่หมดแล้วยีใส่หัวเลย
เส้นใช่ไหม
เออบอกเส้นนะนี่บอกนั่นมันจะพอเหรอเนี่ยขนาดเราใส่แค่ถุงครึ่งนะ
กินให้หมดเลยนะเส้น
อืมโหกูกินบ้าน อร่อยมาก ไปสั่งตามแบบทะเลแบบไม่ได้ดั่งใจ
หนูไม่กินไอ้เนี่ยหมูสามชั้นเหรอเนี่ยมันกินได้นะเนี่ยเพราะว่ามันเป็นสามชั้นวุ้นก็ชอบนะวุ้นก็
อืม
เอาไหม
เอา ร้อนคอเลยพี่ เส้นอ่ะ
แต่คือดีอ่ะ
ไทยอย่างดีอ่ะ
อืม เอากุ้งมาพี่จะแกะให้
พี่จะใส่เส้นเหมือนเธอ
อืม
พี่กินอ่ะพี่แกะให้ลูกให้ผัวพี่ไม่กินแล้ว
คุณนึกว่าคุณมากินไหมเนี่ยคุณนึกว่าคุณเนี่ยนั่งคุยอยู่
ไปละมั้ง
เอาต้นไม้เข้าไปที่บ้านพี่อะ
ไปแล้วคุยกับก๊อฟ เออก๊อกไข่หวยอยู่ข้าวกับก๊อกไข่หวยออนไลน์
เหรอ
อ่า
คืออะไรนะ
ไก่สดบาทละ80 90น่าจะ80 90เออไก่สด ถ้าเซ็น70แต่
อืม
สองสามเซ็นได้อยู่2-3 วันหวยออกแล้วก็จ่าย
อ๋อ เฮ้ยงวดเป็นงวด
ไม่ใช่งวดเป็นงวด
อืม น้องเขาท้องอยากกินอะไรแปลกๆไหมพี่ ไม่เหรอ
กินเบื่ออาหารเนื้อย่างกินเนื้อย่างกันสามสี่คน
แล้วเนี่ยอยากกินอะไรรู้ใช่ไหมอยากกินหนูนาย่างอยากกินนกพิราบ แล้วพี่ท้องในอันงงมากเลยแต่เพลไม่ได้กินนะ
พี่กินก้อยขมกินก้อยหอย กินลาบ
อืม
แต่กิน
ของผ่านนะ
ก๋วยเตี๋ยวเนี่ยเกือบทุกวัน
เออมันปรุงไงแล้วมันปรุงแล้วเราแบบมันชื่นใจ
ค่ะ กินก๋วยเตี๋ยวเรือเลยไงช่างเขากินทุกวัน ท้องไรอันนะ
อืมออกมาเลยชอบกินเส้นไง
อืม
เออ
ใช่ แต่ใส่เส้น
กินเส้นกับหมอไอ้ข้าวจ้ำหูคำมาเลยใหญ่
เอาหาไม่ค่ะพี่
ใหญ่กับไอ้ผู้ใหญ่กินอีกไปอันจ้ำข้าววันนั้นกับตานะว่า
ค่ะ
เอาข้าวคุยมาม่าขึ้นมา
ค่ะ
พี่แตงไข่มาวันนั้น
ใช่ คำใหญ่
ข้าวแกะให้พี่เถอะชิมแล้วหวาน
ๆจ่ายบิน
แต่กุ้งสีดำๆเนี่ยมันจะแดงนะ
ค่ะ
น้องสายดูโทรศัพท์อยู่
ถ้าดูก็นั้นอ่ะ
วันนี้โทรมาหาสองสามรอบพี่
ใช่พี่อัน
ไปอัน
มาถึงยังคิดว่าจะไปนี่นึกว่าน้ำจิ้มแบบกินแล้วมันเข้ากันนะพี่เข้ากันไหม
อืม
มันตัดกัน
หวานเราเปรี้ยวอีกนิดนึง
ก็เป็นน้ำจิ้มที่ใส่พริกซีฟู้ดที่ใส่พริกขี้หนู
อันนี้มันจิ้มเหนือกระทะสีเขียวๆ
เขียวๆอืม
พริกสวนน้อยๆอ่ะ บ้านเรามันไม่ค่อยมีพริกสวนอ่ะ
ไม่มีแต่ตลาดใบพัดมี
กล่องละ20น้อยๆนึง
อืมได้นิดเดียวเอง หายอยากทุกคน
อ่า กินให้มันได้เยอะๆ กินอะไรให้มันมีวิตามินโปรตีนหน่อย
ปึ๊บ
กินได้แค่นี้อ่ะพี่นิดหน่อยแล้วก็กินอีก
หายังไม่ทันอิ่มไปดูเฉยกล้องไปดูกล้อง ลุมกันใหญ่
นี่ยังใส่แค่ อืดเค็มท้องเลยเขาเป็นกรดไหลย้อน
เหมือนกัน ต้องถอย
ซื้อไอ้เกาเส้นมากิน
เนาะ อร่อยว่ะทุกคน มาขายเป็นของออนไลน์ กับข้าวออนไลน์ยุคโควิดเราก็ต้องทำตัวให้เข้ากับยุคครับ คนไม่ออกไปไหนเราก็ขายออนไลน์
ทำโพสต์ลงขายกุ้งอบวุ้นเส้นกล่องละ50บาท
ใช่กล่อง50 บาท
เราต้องมาคิดได้กำไรไหมนะ
เราไปใช้กุ้งอันนี้กุ้งนี้แพง ราคาสูงมาก
60แล้ว
กล่อง60ก็ไม่น่าเกลียดพอดีไม่แพง โพสแบบ ออนไลน์ไปเลย ทำตามออเดอร์รับออเดอร์ไว้ว่ากี่กล่องแล้ว รับออเดอร์วันนี้ส่งพรุ่งนี้อะไรเงี้ยพี่
เราต้องทำแล้วก็ถ่ายรูปเป็นกล่อง
ค่ะ
ให้เขาดูก่อนเมื่อกี้เราไม่ได้จัดใส่กล่องเราก็ถ่ายรูปเก็บ
พี่ก็ทำดิพี่ทำอีกชุดนึงไม่ใช่เหรอ
ยังไม่รู้เลยว่าจะทำตอนไหน
แต่ว่า ต้องใช้กุ้งแช่บ๊วยพี่
ใช่ใช่ใช้กุ้งนี้ไปเดี๋ยวเขาก็ว่าบอกจกตาเขาอีก
ใช้กุ้งแช่บ๊วย
ไม่ตรงปกอยู่
ไม่ตรงปก เดี๋ยวซื้อมาทำใหม่พี่ ซื้อกุ้งแช่บ๊วยมา
กุ้งอยู่นั่นน่ะสดเตี้ยไปแตงไปพาร์ทอ่ะ
ครับ
อยู่ไอ้ ตลาดไบพาสสด เดี๋ยวพี่จะชวนเธอไปเดี๋ยวดูพี่เขา
อร่อยไหมน้องแพรว
อร่อยค่ะ
อร่อยทุกคนอร่อยไหมพี่วุ้น กูด เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมโอเคครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ